แมวเหมียว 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 <laughs> แมวเหมียวน้องไก่เด็กวัดโป่งชัย เดินตามหลวงปู่มาดูตรงนี้ ตามหลวงปู่มาดูตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นสถานที่ก่อสร้างพุทธคยาเจดีย์ศรีโป่งชัยนะ ซึ่งเป็นสังเวยแห่งที่ 2 เป็นพุทธคยาเจดีย์ สร้างจำลองไว้ที่พุทธสถานวัดโป่งชัยแห่งนี้ครับ เป็นสถานที่ตรัสรู้แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ น้องๆ เหมียวเดินตามมาดูกันครับ ก็วางศิลาฤกษ์ไปเมื่อปีที่แล้วนู่นนะครับ ปีที่แล้วนู่น ตอนนี้ยังได้ประมาณนี้อยู่ <laughs> ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยเนาะ ก็ไม่ก็ได้ ตามกำลังศรัทธาที่ญาติธรรมจะร่วมสมทบมากันเนาะครับ ก็ตอนนี้ ในปีนี้ว่าจะขยับสักนิดนึง อย่างน้อยๆ อย่างน้อยๆ ก็ได้เทพื้นนี่ก็ยังดีนะ เพราะตอนนี้ถมดินไว้ ถมดินไว้นานแล้ว ดินแข็งแล้ว ในช่วงหน้าแล้งนี้ก็สามารถเทพื้นได้ ถมดินตั้งแต่ช่วงหน้าฝน ช่วงหน้าฝนก่อนเข้าพรรษา ดินนี้ก็แห้งอัดแน่นแล้วเนาะ ถ้าเทพื้นนี่ก็ได้ก็จะมีพื้นที่ในการใช้สอยได้กว้างอีกหลายหลายตารางเมตรอยู่เนาะครับ หากว่าหน้าฝนตก ถ้าเราเทพื้นแล้วฝนตกน้ำท่วม บริเวณนี้ก็ยังใช้ประโยชน์ได้ ใช้ประโยชน์ใช้สอยได้อยู่นะ เป็นสถานที่หลบน้ำท่วมได้ ก็อยากจะเทไว้สักตรงนี้ ก็งบก็ถ้าเทพื้นนี่ก็งบคงไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเทพื้นสักก่อน สักไม่น่าเกิน 20,000 ประมาณเนาะ ประมาณไว้ครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุ ถ้าหากว่าท่านใดมีจิตศรัทธาจะร่วมเป็นเจ้าภาพเทพื้นนี่ก็เชิญได้ตามกำลังศรัทธา หรือสมทบรวบรวมกันคนละเล็กละน้อยก็ได้ครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ สมปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ